มาครับพี่น้อง นี่กินกะเพราทะเลแซ่บๆนำกันครับผม มื้อนี้ได้มื้อนี้ได้มาเฮ็ดภารกิจงานนอกอีกแล้วครับผม ตอนนี้ก็งานยังบ่เสร็จครับพี่น้อง หิวข้าวพักกินข้าวก่อนครับผม กินแบบมือดำๆนี่นะครับผมพี่น้อง มาแซ่บๆนำผมเด้อครับพี่น้อง มาคำแรกแห้งหมานครับ อืม แม่ค้าเฮ็ดเค็มไปหน่อยครับพี่น้องเอ้ย เสียงรถดังรบกวนหน่อยเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ มาแซ่บกันต่อครับพี่น้อง นี่ครับกะเพราทะเลครับพี่น้อง เป็นตาคาคอบ่ครับพี่น้อง ตอนใหญ่ครับผมมาแซ่บๆครับ อืม กินเสร็จก็จะได้ไปทำงานต่ออีกครับพี่น้อง นี่ครับผม เสียงรถอัดดังรบกวนหน่อยนะครับพี่น้อง เบิ่งทรงผมครับพี่น้อง มุนอุ้ยปุ้ยครับพี่น้อง หมุนใต้ท้องรถมาครับ พอดีมาซ่อมรถครับ ก็เลยแวะกินข้าวครับพี่น้อง แบบง่ายๆนี่นะครับผม น้ำมันแบบง่ายๆนะพี่น้องเอ้ย อืม บ่แซ่บปานใดครับพี่น้อง เค็มหน่อยหนึ่งครับแม่ค้าเฮ็ด แต่ก็บ่กล้าเว้าดอกครับพี่น้อง กุ้งครับกุ้ง กุ้งก็โตใหญ่ครับครับแม่ค้าให้ พู้น ยัดมันลงไปครับพี่น้อง อืม แซ่บคือเก่าครับผม อ้ำ คำใดก็แซ่บคำนั้นแหละครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับปลาหมึกตอนนี้ครับพี่น้องมันตาคาคอบ่ครับ แม่ค้าเฮ็ดประชดบ่ครับ ตอนใหญ่คักครับ มา อืม แซ่บคือเก่าครับผม ดูแลสุขภาพร่างกายดีๆเด้อครับพี่น้อง อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวครับผม ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังครับพี่น้อง พู้นน่ะกุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆครับผมพี่น้องเอ้ย อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง เข้าเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้อง สู้การสู้งานก็สู้ๆครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเก่าครับพี่น้อง เฮ็ดโตมีค่าจั่งใดก็มีค่าเด้อครับพี่น้อง มันแม่นอีหลีเด้พี่น้องครับเนี่ย มา มาแซ่บกันต่อครับ อื้อหือ กุ้งยั่วๆจ้า กินแล้วแล้วสิได้ไปเฮ็ดภารกิจต่อพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ชีวิตเราก็ต้องดิ้นรนสู้ต่อไปครับพี่น้องเอ้ย สักมื้อหนึ่งมันต้องมีความสำเร็จครับผม มาใกล้สิหมดแล้วครับพี่น้อง เสียงรถดังรบกวนหน่อยเด้อครับพี่น้องมันอยู่ติดถนนครับผม กินบ่สุภาพบ่ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องบ่ต้องอิหยังหลายครับผมนำมันแบบเรียวๆนี่ล่ะ ข้าวทุกเม็ดมีค่าครับพี่น้อง อ้ำ มาแซ่บๆกันต่อครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพดีๆเด้อพี่น้องย้ำอีกเทื่อนึงครับผม เสียงรถมาอีกแล้วครับพี่น้องดังคักครับผม ผลยำมุยๆคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม เอาสวัสดีครับพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ